สวัสดีครับผมหม่อมถนัดหิวนะครับวันนี้ผมจะมาปลอมเป็นคนจน กินข้าวราดแกงนะครับ สวัสดีครับผมหม่อมถนัดหิวนะครับวันนี้ผมจะพามากินข้าวราดแกงนะครับ วันนี้ผมจะมากิน ข้าวราดหมูผัดพริกแกงนะครับแกงเผ็ดหมูนะครับ วันนี้ผมจะมาปลอมเป็นคนจนโดยการกินข้าวหมูผัดพริกแกง จานละ 400,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพามากินข้าวแกงจานละ 400,000 นะฮะ ข้าวราดหมูผัดพริกแกงนะครับ ข้าวพริกแกงหมูจานละ 400,000 บาทนะฮะก็อาหารแพงๆก็สำหรับอาหารคนจน นะ ข้าวพริกแกงหมูนะครับ จานละ 400,000 นะฮะผมซื้อมาผมมากินข้าวนี้จานนี้คือจานละ 400,000 นะครับชิมนะฮะ แล้วก็อร่อยเรื่อยๆ
เมื่อวันศุกร์ที่เรานำเสนอภาพคนขี่ซาเล้งยกล้อไปดูอีกภาพนะคะ ตอนนี้เจอตัวแล้วค่ะ
ใหญ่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 
ขี่มาแบบนี้นะคะ
ใหญ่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 
นานด้วย นี่ขี่ไปมีเปลี่ยนเลนด้วยนะคะ
ว่ะ
นี่คือคลิปภาพที่ถนนนครอินทร์มุ่งหน้าถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ล่าสุดตำรวจสภ.บางกรวยเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วก็คือนายประพันธ์อุดมรักษ์หรือว่าหนึ่ง พร้อมกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของเขาค่ะ
เยอะเลยอร่อยดีนะราคาแพง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำงานรับจ้างแล้วก็รับซื้อของเก่าหารายได้เสริม
พริกแกงหมูจานละ 400,000 กินข้าวอิ่มนะครับแต่ว่าให้เยอะนะอร่อยเนี่ยอิ่ม จานละข้าวหมูพริกแกงอร่อยครับจานละ 400,000 บาทนะฮะคืออาหารคนจน และนี่คือ face shield นะครับผมซื้อมา face shield อันนี้คือ face shield อันละ 4,000 บาทนะฮะ
ประจำปีขับขี่
นี่คือ face shield สำหรับคนยากจนนะฮะ ของอะไรของกินของไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นของใช้ที่แพงๆ ก็ร้านกาแฟแพงๆก็ไว้สำหรับคนจน โรงแรมคนจนก็โรงแรมแพงๆก็ไว้สำหรับคนจน นะฮะคนจน คนรวยนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับคนจนมากที่สุดของแพงๆอ่ะนะของแพงก็ไว้สำหรับคนจน นี่ครับวันนี้ก็มันจะพามากิน นะครับผัดซีอิ๊ว นี่ครับต่อด้วยนะครับผมขอกินข้าวอีกจาน ผัดซีอิ๊วจานนี้ก็จานละ 500,000นะครับข้าวหมูพริกแกงจานละ 400,000ผัดซีอิ๊วจานละ 500,000นะ แต่ว่า แพงครับ ก็
นคร45เกิดเสียหลักนะฮะ ล้มอยู่กลางถนนครับ จากนั้นเนี่ยมีพลเมืองดี2คนวิ่งเข้าไปช่วยประคองจังหวะที่กำลังจะพาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับก็ถูกรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยพุ่งเข้าชนอย่างแรงนะฮะ ทำให้นายวุฒิพงศ์มานิชสารนะวัย 25 ปีครับซึ่งเป็นพลเมืองดีเนี่ยกระเด็นไปกลางล้อเลี้ยวนะฮะแล้วก็เสียชีวิตคาที่ครับ
อืม อืม ผัดซีอิ๊วเฉยๆ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ
อืม
นายสอนคีรีสุโธครับอายุ
อืม
44 ปี เป็นพลเมืองดีอีกคนหนึ่งนะครับ
ไม่อร่อยอ่ะ
รวมถึงนายวันชัยร่มเย็นครับอายุ 48 ปีเป็นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ล้มลงไปครับ
อืม บอกแล้วอย่ามากินผัดซีอิ๊ว
ตายนะครับตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่อร่อย
เมื่อวานนี้ครับครอบครัวของวุฒิพงศ์นะครับเข้าไปรับศพที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์นะฮะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไม่อร่อย
เพื่อนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านดงตันฮะตำบลโพน
ชอบแกงมากกว่า ผัดซีอิ๊วไม่อร่อย
อำเภอ